ทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ได้ประกาศผังการแข่งขันใหม่ของทีมชาติไทย จะเลื่อนไปเตะกันเดือนตุลาและเดือนพฤศจิกาปี หกสาม นี้นะครับ และสืบเนื่องมาจากที่มีโรคโควิด สิบเก้า มาเลยทำให้การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองเลื่อนออกไปนะครับ ของทีมชาติไทยจริงๆจะเตะกันโดยประมาณที่เดือนมีนาคมนี้ แต่ว่าก็เลื่อนไปแล้วนะครับผม แล้วโปรแกรมการแข่งขันใหม่ก็มีดังนี้นะครับ ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ แปด ตุลาคมนะครับผม พอเจออินโดเสร็จที่บ้านนะครับ ก็จะบินไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับผมไปเยือนเขานะครับในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผม พอเจอกับ ยู เอ อี แล้วก็จะมาจบที่บ้านเรานะครับที่ประเทศไทยวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเตะกับทีมชาติมาเลเซียนัดสุดท้ายนะครับผมถ้าเก็บสามอ่าถ้าเก็บสามคะแนนได้ทุกนัดเป็นเก้าแต้มก็จะการันตีเข้ารอบโดยทันทีนะครับ ตามทฤษฎี แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องรอการประกาศของทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกครั้งนะครับ ว่าจะมีการเลื่อนอีกหรือไม่นะครับผมอันนี้ยังไม่การันตีนะครับผม แล้วคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ